สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับผม ก็เกมเพิ่งเปิดตัวเมื่อวานเลย ก็หลายๆคนคงได้เล่นกันแล้วเนาะ ก็วันนี้ผมก็มารีวิวนะครับผม ผมเพิ่งเล่นไปเนาะ สองตาเองเพิ่งได้เวลสอง โอเค ผมจะลองเล่นไปเลยโหมดแรกนะ ครับ สตาร์ทไปเลย ตายละ เจอห้องแล้วครับ อืม โอเค ตัวผมมีสองตัวเนาะหลักๆ แล้วก็ที่เหลือก็เขาให้ทดลองเล่น มีตัวอะไรบ้างเอ่ย ตัวนี้น่าเล่นนะฮะ แต่แต่แต่ตัวนี้มันเป็นตัวตีใกล้เนาะ อ่ะลองปิกาจูแล้วกันเนาะ ปิกาจู ตัวหลักเนาะ โอเค เดี๋ยวใส่ของก่อน นี่แอปเปิลนะครับผม แอปเปิลนี่มันจะเพิ่ม เอช พี ให้เราสิบหกนะเมื่อกี้เขาบอกอยู่ อ่า ของแต่ละอย่างมันจะมีแตกต่างกันเนาะ นี่ผมมี skin ด้วย นี่เพิ่งได้มาเลย สดๆร้อนๆ แจกฟรีทุกตัวนะครับผม แจกฟรีนะ ใคร ใครที่เพิ่งเข้าเล่นใหม่อ่ะเขาแจกฟรีนะครับ ตัวอะไรบ้างเนี่ยผมไม่ ผมลืมชื่อกันหมดแล้ว จำได้แต่ตัวหลักๆอ่ะ ปิกาจูนี่แหละ คิดถึงสมัยเด็กๆเนาะ <laughs> ใครที่เคยดูก็ โอ้โห การ์ตูนเรื่องนี้มันยาวนานอะ สนุกอยู่ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันสายไหนเนาะ เราต้องเข้าไปศึกษาอีกที แต่น่าจะมีตัว ตัวแบบโจมตีไกล โจมตีใกล้ แล้วก็ support แล้วก็แท้งเนาะ น่าจะเหมือนกันเนาะ สไตล์ MOBA แต่เกมนี้มันจะสามารถ มันจะ มัน มันมีเสน่ห์อ่ะ ก็ตรงที่แบบเราสามารถเก็บเกรดไง เก็บเกรดแล้วก็เราพยายามเก็บลูกบอลให้ได้อ่ะ เนี่ยมันจะมีคลิปมีมอนอยู่ตาม map ต่างๆอ่ะ เราก็ฆ่าไปเรื่อยๆครับผม เรา เราก็จะได้โปเกบอลมา เราก็ไปโยนใส่ห่วงตรงข้ามนะ ที่เป็นแบบ ตอนนี้เราอยู่สีม่วงนะ เราก็เอาไปโยนใส่สีส้ม เนี่ย เอาไปชุด ชุดลงห่วง ทีมไหนทำโปเกบอลลงห่วงของศัตรูได้เยอะสุดอ่ะ ก็คือเป็นฝ่ายชนะ นี่นี่ไงเราเจอตัวบาเลีย นี่ ทีมเราครับผม มีบาเลีย สามารถป้องกันการโจมตีได้ นี่ไง ชุดละ อุ้ย ต้องลืมต้องกดค้าง กดกดค้างนะครับผม นี่ชูลงไปแล้ว คือถ้าเราไปฝั่งตรงข้ามเห็นไหมมันจะมีวงแล้วก็เราเราเราจะวิ่งช้าเห็นไหมอ่า อย่าเข้าไปเด็ดขาดนะครับถ้าเข้าไปแล้วออกยากแน่นอนครับถ้าโดนโดนลุมนี่ตายแล้วก็ถ้าเราเข้าไปไฟท์กับเพื่อนกับเขาอ่ะในวงในไอเขตพื้นที่ของเขาเห็นไหมเขาจะมีโล่แล้วก็มันจะฮิวนะครับผมฆ่ายากมากถ้าไม่ลุมอ่ะ เราต้องลุมเขาเท่านั้นอ่ะถึงจะฆ่าถึงจะเอาลงอ่ะ นี่เราก็ทำเรื่อยๆครับผมนี่นายออกมาไกลนะเนี่ย นายออกมาไกลนะ เรา นี่ปิกาจูเราโจมโจมตีไกลนะครับผม เป็นคล้ายๆกับ carry เนาะ สายฟ้า นี่แล้วก็เอาไปชุด ปึ้ม แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเราไม่สามารถเก็บได้นะไอ้ เหลืองๆอ่ะเราต้องไปเก็บฝั่งเราเท่านั้นฝั่งนี้ก็คือของศัตรูเนาะเราไม่สามารถเก็บได้ อุ้ย ตัวนี้มา อุ้ย อย่าลุมค่อยอย่าลุมค่อย อือหือ สองตัวเลยสองตัวเลยนี่ มีสตันด้วยเป็นเหมือนใยแมงมุมเนาะ skill สอง skill อ่ะมันจะมี skill หนึ่งมันจะมีมันจะมีให้เราเลือกได้นะ skill หนึ่ง skill สองมันจะมีให้เราเลือก up ได้ ขึ้นอยู่กับเราเราจะ up ไปทางไหน นี่ก็ชูดลงห่วงไปเลย เก็บไปเรื่อยครับผมมอนในป่าเยอะแยะ แล้วก็ถ้าฆ่าศัตรูได้อะมันจะเพิ่มโปเกบอล ลูก อ่าเยอะเลยแหละ นี่เราฆ่าอุ้ยมันมาสองตัว นี่เราฆ่าได้นะเนี่ย เราฆ่าได้เราฆ่าได้นี่ไม่รอดไม่รอด อุ้ยอือหือ มันเข้าไปเอาโล่ก่อน นี่นี่เรา up skill สองเป็นการ dash เขาเป็นการไล่ฆ่าศัตรูนะครับผม skill สองอะ นี่ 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 นี่ตายไปเลย ก็ บางตัวที่สามารถพัฒนาร่างได้ครับผม ก็สามารถเก็บเกรดไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วมันจะพัฒนาร่างถึงขั้นสุดยอดได้ อย่างปิกาจูนี่มันไม่สามารถพัฒนาร่างได้นะในเนื้อเรื่อง มันน้อยมากที่จะพัฒนาร่าง ตัวที่พัฒนาร่างได้ก็มีเจ้า อ่า อะไรไม่รู้เจ้ามันจะมีหางหางอ่ะมีมีไฟบนหางอ่ะตัวนั้นอ่ะพัฒนาร่างได้ตัวหนึ่ง อีกตัวอีกตัวก็มันมีมีเยอะครับผมที่สามารถพัฒนาตัวไอ้ร่างได้ ก็ไปโหลดมาเล่นก็ได้ครับผม สนุกนะสนุกอยู่มันเป็นอุ้ย ร้อนเครื่องร้อนโทรศัพท์ผมร้อน พอดี เชื่อมคอมอยู่อุ้ยตายเลยโอ้โห ต้นเต่าตีตาย แล้วก็เราเราก็ไม่กลับบ้านด้วยเลยเนาะ นี่ เราสามารถฮิลได้นะ ในบ้าน ที่เลนบนเราทำไม อุ้ยอุ้ย โอ้โห พลาด พลาดอย่างหนักเลย เมื่อกี้จะฆ่าได้อยู่แล้ว อุ้ยกระทิง เอ้ยไม่ใช่กระทิง ตัวนี้อะไรวะ ปกติมันจะมีสลับกันเนาะ บางทีก็เป็นกระทิง บางทีก็เป็นเจ้าตัวนี้เนาะ มันแทงนะครับผม ตียากด้วย นี่มีปู เอ้ยเรียกว่าอะไร กุ้ง กุ้งไม่ใช่ปู เรียกผิด นี่ ulti เราสามารถอัพได้แล้วนะ เห็นไหมอ่าถ้าเราไม่อัพมันก็จะอัพเองอัตโนมัตินะ เห็นไหมข้างบนอ่ะ มันจะมีวงวงอยู่ แล้วมันแล้วมันก็จะเด้งเข้าเห็นไหมเห็นไหม นี่ตอนนี้เรา น่าจะ ตัวตีไกล เราแรงอยู่แล้ว ขอลอง ulti หน่อยเป็นไงนี่ฟ้าผ่า อย่างนี้ เป็นไงอ่ะ ตูมตูมนี่ไม่รอดครับผม มาอีกตัวตัวนี้เป็นตัว support นะครับผมเป็นตัว heal ให้เพื่อน ตา damage ก็ถือว่าจัดจ้านอยู่ นี่แต่สู้ปิกาจูผมไม่ได้หรอก โอ้ยขอ dash หน่อย dash dash เออ ไม่รอดแตกไปดิ ก็ขอชูดหน่อยลงห่วง อีกหกสิบสองลูกนะครับผมเราก็จะยึดป้อมตรงนี้ได้เนาะยึดห่วง อุ้ยอุ้ยกลับกลับดีกว่ามันมีสองตัว อุ้ยอุ้ยโดนตันโดนตันเฮ้ยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยเอาไหมเอาไหมเพื่อนโอ้โห นกตัวนี้ก็พัฒนาร่างได้นะครับผม นี่เต่าเต่าเหมือนกันเต่าก็สามารถพัฒนาร่างได้ นี่ตีลุมมาเลยครับผมเจ้าเจ้าตัวอะไรไม่รู้ หอยหอยนางรม นี่ลุมลุมลุมครับผม นี่เก็บเกียรติเก็บเกียรติไปเรื่อยครับ เราพัฒนาร่างไม่ได้นะปิกาจู เราก็หนีอย่างเดียวเลยอุ๊ยมาจากไหนวะอืม ไม่รอดไม่รอดอัพ skill หนึ่งขั้นสูงสุดแล้วนี่ ไม่รอดเกาะหนาอย่างเยอะเกาะอย่างหนาแต่ไม่รอดบอกเลยไม่รอด เจ้าไม่แล้วเจ้าไข่เจ้าหัวไข่ นี่แตกแตกไปดิ เราแรงนะครับผมตีแรงตีแรง นี่อย่าเราเล่นกับปิกาจู เป็นไงล่ะ double kill อี เล่นล่างเล่นล่างเพื่อนเพื่อนเจ้านก มานี่ มันไม่ตีโอ้ยตีอุ้ยไหวหรือเปล่าเนี่ยขอนตีนี่ฟ้าผ่าไป ตี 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 นี่ เก็บโปเกบอลไปเรื่อยครับผม เกมนี้เน้นโปเกบอลเนาะตายเยอะไม่เป็นไรนะครับผมเราเน้นเก็บโปเกบอลแล้วก็ไปชุด ใส่ห่วงฝ่ายตรงข้ามแค่นั้น ครับผมตายเยอะไม่เป็นไรแจกเยอะไม่เป็นไรครับผม แค่เราจะไม่ได้เอ่อ เก็บโปเกบอล แค่เราเก็บโปเกบอลแล้วก็ไปชุดลงห่วงแค่นั้น เล่นไม่ยากเล่นไม่ยาก หน้าที่เราคือทำแค่นั้นครับผมตายเยอะไม่เป็นไรแจกเยอะไม่เป็นไรไม่มีโดนด่าแน่นอนครับ นี่ ถ้าไม่เจอผู้เล่น toxic จริงๆเนาะที่แบบเอะอะอะไรอุ้ยอุ้ยแรงจังแรงจัดแรงจัดโอ้โหผมตายนะเนี่ย โอ้โหอือหือ ก็ถ้าถ้าถ้าไม่เจอผู้เล่นที่แบบ toxic ที่แบบเอะอะก็ด่าแต่เพื่อนด่าแต่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เกมนี้ก็ มันมันมัน ไม่ควรซีเรียสเนาะ เรื่องเกมเนาะ อันเนี้ยคือตายมันมันไม่มีสกอร์ตายแล้วมันจะมีแค่สกอร์ ฆ่าแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็ยอดอ่าโปเกบอลใครทำโปเกบอลเยอะสุดคือคนนั้นอ่ะคือ เอ็ม วี พี ไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะฆ่าได้เยอะ หรือว่าตายเยอะอะไรไม่เกี่ยวเลย ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณอ่ะสามารถเก็บโปเกบอลแล้วทำ ชุดลงห่วงศัตรูได้เยอะแค่ไหนแค่นั้น สนุกครับผม นี่ เจ้าวัวเจ้าวัวเฮ้ยโดนโดนขวิดโดนขวิดมา ทำไม เราเราเสียไปแค่ป้อมเดียวเนาะ เราเสียเสียไปแค่ป้อมเดียวฝั่งฝั่งนั้นเสียเสียไปสองป้อม นี่ขอชาร์จนี่ นี่ นี่ไงเจ้าตัว เจ้าหินมันพัฒนาร่างให้แล้ว นี่อุ๊ยนี่สองตัวสองตัวได้อยู่ได้อยู่ ขอ ไม่สู้เพื่อน เพื่อนไม่มาช่วยก็ตายนะตายนะ ปูมมี อุ๊ยมีอีกแล้วข้างล่าง ขอหน่อยไอตัวนี้มันแรงนี่หว่า นี่ อุ๊ยโดนตันมีตันด้วยเหรอเฮ้ยขอสายฟ้านี่ ฟ้าผ่าฟ้าผ่าโอ้ยนกมันแดดแดดไปนู่นแดดไปนู่น เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว เฮ้ยมันหนีไปแล้ว ขอไปชูดลงห่วงหน่อย ตอนนี้ผมมีสี่สี่สิบเจ็ดลูกแล้วนะโปเกบอล ขอไปชูดหน่อยขอไปชูดหน่อย ยิ่งเยอะยิ่งยิ่งเรามีเยอะมันยิ่งชูดนานนะครับผม นี่อุ๊ยทำไมเมื่อกี้มันไวยังวะ คือเวลามันใกล้จะหมดแล้วมันจะชูดไวอย่างเงี้ยเหรอ นั่นน่ะใช่เนาะ อ๋อผมลืมก็คือถ้าเรา ไม่มีเลือดแล้วเราแบบเลือดน้อยหรือว่าเราจะโดนฆ่าเราสามารถวิ่งเข้าป้อมเราได้นะที่มันเป็นห่วงอะที่มันตามแมปอ่าเราสามารถเข้าไปได้มันสามารถฮิวเลือดให้เราได้ แล้วก็เพิ่มเกราะป้องกันให้เราได้ ผมโดยที่แบบไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ อ่าเป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะผมผมผมก็ลืมเหมือนกันเมื่อกี้ ชูดห่วงนี่อีกตัวนึงตัวนึงขอจัดการหน่อย ขอกด ตัวนึงอะตัวนึงข้างหลังอะเอ้ย ทำไมไม่กดเออ เรียบร้อยครับผม โอ้ทีมผมโยนไปสี่ร้อยอ่ะ คอยดูอ่าก็ดูกันนะว่า นี่ไงเห็นไหมผมผมอ่าโยนโปเกบอลไปร้อยเก้าสิบ โปเกบอลเนาะนี่ไง แล้วก็ฆ่าไปสิบหกตัวช่วยเหลือเจ็ดตัว โอเคครับผม สกอร์เก้าสิบเจ็ดเนาะ ผมได้ เอ็ม วี พี นะครับผม ก็ ถือว่าสนุกนะครับผมเกมนี้เป็นคลายเครียดได้เลยอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสกับ อะไรเนาะเล่นสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย อ่าแต่ตอนนี้ยังเป็น มันยังไม่เป็นภาษาไทยเนาะมันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ไม่รู้น่าน่าจะเป็นเซิร์ฟอ่าเอเชียแหละ เซิร์ฟรวมนานาชาติอะไรประมาณนี้ก็โอเคครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ